โอเค สวัสดีครับ ผมขิงจากช่อง Ginger Channel นะครับ ก็สำหรับตัวเกม rox Next Generation นะครับ จะมีการอัพตัวเกมที่เป็นเรื่องของระบบสัตว์เลี้ยงเข้ามาในเดือนสิงหาคมนี้นะฮะ ซึ่งเขาก็มีกิจกรรมมาให้ร่วมกันทำก็คือกิจกรรมลงทะเบียนเพื่อรับของรางวัลนะครับ โดยให้เรานะครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ragnarokx ดอท คอม สแลช roxpets นะฮะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมเข้าด้วย Google Chrome นะฮะ มันเปลี่ยนภาษาไม่ได้นะฮะ ก็เลยลองเข้าด้วย Microsoft Edge นะครับ ก็คือมันจะเปลี่ยนภาษาได้นะสำหรับใครที่มีปัญหาว่าเปลี่ยนภาษาในเว็บไม่ได้นะฮะ สำหรับของรางวัลที่ได้จากการลงทะเบียนก็จะมีเหรียญเพชรคอยนะฮะจำนวน สิบ เหรียญนะครับ เอาไว้สุ่มของสำหรับสัตว์เลี้ยงนะฮะ แล้วก็มีอาหารต่างๆที่เอาไว้สำหรับเพิ่มเลเวลหรือว่าเพิ่มปฏิสัมพันธ์กับสัตว์เลี้ยงนะฮะ และสุดท้ายก็จะเป็นคันเบ็ด auto นะครับจำนวน สอง คันนะฮะ ก็ลองกดลงทะเบียนกันได้เลยนะครับ ซึ่งพอกดที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ล็อกอินก็ต้องล็อกอินให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าเป็น Google Account นะฮะ แล้วก็เลือกเซิร์ฟย่อยกับตัวละครให้ถูกต้องนะครับ แล้วพอเรากดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เว็บไซต์ก็จะถามว่าคุณยืนยันที่จะผูกมัดกับตัวละครนี้หรือไม่นะฮะ ก็ถ้าเราตกลงก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับ พอเรากดยืนยันแล้วใช่ไหมครับ ระบบก็จะขึ้นว่ายินดีด้วยนะครับ ก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าของรางวัลเนี่ยเขาจะส่งให้ภายใน เจ็ด วันหลังจากจบอีเวนต์นี้นะครับ ไม่ใช่ เจ็ด วันหลังจากที่เรากดลงทะเบียนไปนะฮะ อันนี้ระวังเข้าใจผิดนะครับ สำหรับในหน้าที่ สอง ของเว็บไซต์นี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลรายละเอียดคร่าวๆของเพชรแต่ละตัวนะฮะ อย่างเช่น monster โยโย่นะครับ ก็จะมี talent คือขว้างก้อนหินออกไปแล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun ได้นะฮะ ก็ไอเทมที่ใช้จับก็คือองุ่นอันนี้นะครับ ก็ไปจับได้ที่ Labyrinth Forest นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น monster ค้างคาว Familiar นะฮะ ที่เพิ่มการดูดเลือดให้กับเจ้าของนะครับไอเทมที่ใช้จับก็คือกระปุกเลือดอันนี้นะฮะ ก็ไปจับได้ที่ดันท่อน้ำของพอนเทล่านะครับ ตัวต่อไปก็เป็น monster คนแคระกี่เอิร์ธนะฮะ ที่จะมี talent ก็คือเร่ง speed ขุดแร่ให้กับเจ้าของนะครับ ไอเทมที่ใช้จับก็จะเป็น armlet อันนี้นะฮะ ก็ไปจับได้ที่เหมืองชั้นที่หนึ่งนะฮะ ตัวต่อไปก็จะเป็น Baby Desert Wolf นะฮะ ที่จะมี talent ก็คือลด Final P Damage Reduction กับ Final M Damage Reduction นะครับ ให้กับศัตรูที่อยู่รอบๆ สาม เมตรนะฮะ ไอเทมที่ใช้จับก็คือ Animal Gore อันนี้นะครับ แล้วก็จับได้ที่เมืองมอลล็อกนะครับ บริเวณด้านล่างๆนะฮะ แล้วก็ลองกด refresh ดูนะครับ มันจะมีหน้าต่อไปที่มีรายละเอียด monster ตัวอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่น Hornet นะฮะ Hornet ก็จะมี talent คือสร้าง damage ตามเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี ของศัตรูนะฮะ ไอเทมที่ใช้จับก็คือ Morning Dew อันนี้นะครับ ก็ไปจับได้ที่ Ionia Mountain นะฮะ ตัว Hornet เนี่ยก็จะ Evolution เป็น Mistress นะฮะ สำหรับตัวต่อไปก็จะเป็นตั๊กแตน Grasshopper นะฮะที่จะมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูรอบๆสามเมตรเนี่ยติดสถานะ Confuse หรือว่ามึนงงนะฮะ ก็จะใช้ Morning Dew ในการจับนะครับก็จับได้ที่ Prontera West Gate ก็คือทางซ้ายของ Prontera นะฮะตัว Grasshopper เนี่ยก็จะสามารถ Evolution เป็น Rocker ได้นะครับ สำหรับ monster ตัวต่อไปก็จะเป็น Signature ของ ro ก็คือ monster Poring นะฮะก็จะมี Talent ก็คือสร้าง damage ต่อศัตรูแล้วก็มีโอกาสทำให้ stun นะฮะ ก็จะใช้ไอเทมที่จับก็คือแอปเปิลสีเขียวนะครับจับได้ที่ตอนใต้ของ Prontera นะฮะ โดย Poring ก็จะสามารถ Evolution ได้เป็นตัว Mastering นะฮะ ตัวต่อไปก็จะเป็น Lunatic นะครับที่มี Talent ก็คือสร้าง damage ต่อศัตรูแล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเลือดออกนะฮะไอเทมที่ใช้จับก็คือ Rainbow Carrot นะครับ ก็จับได้ที่ตอนใต้ของ Prontera เหมือนกับ Poring เลยนะฮะ โดยตัว Lunatic นะครับก็จะสามารถ Evolution ได้เป็นกระต่ายสีฟ้า Eclipse นะฮะ มาดูหน้านี้ก็จะเริ่มมีบอสแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูคนเหมืองก่อนนะฮะ คนเหมืองนะครับก็จะมีสถานะ Talent ก็คือขณะเพิ่มสถานะ debuff ให้ศัตรูจะมองข้าม Resistance แล้วก็ Reduction นะครับ ไอเทมที่ใช้จับก็คือ coin สีเงินอันนี้นะฮะก็จับได้ที่ Ionia Death Pit ชั้นที่หนึ่งนะฮะ ต่อมานะครับมาดูในส่วนของบอสกันบ้างนะฮะมินิกระต่ายนะครับ Eclipse นะฮะ talent ก็คือจะสร้างพวก Lunatic มานะครับแล้วก็ช่วยโจมตีได้นะครับ ก็สามารถได้รับ Eclipse ได้จากการ Evolution ของ Lunatic นะฮะ ต่อมาเป็นมินิบอส Mastering นะฮะก็จะมี talent ก็คือทำ damage เอ โอ อี ก็คือ damage แบบหมู่นะฮะกับศัตรูรอบๆระยะสามเมตรนะฮะ ก็ได้รับจากการ Evolution ของ Poring นะฮะ สำหรับตัวสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือ Mistress นะฮะ มี talent ก็คือโกงมากเลยนะครับก็คือมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยตายทันทีนะฮะแล้วก็หากศัตรูไม่ตายนะครับก็จะสร้าง damage เท่ากับ Max เอช พี นั่นเองนะครับเป็นเพชรที่โกงมากๆเลยนะฮะก็สำหรับตัว Mistress นะครับก็จะ Evolution มาจากตัว Hornet นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการลงทะเบียนเพื่อรับรางวัลล่วงหน้านะครับแล้วก็อธิบาย status ต่างๆของเพชรนะฮะ เดี๋ยวตอนท้ายจะมีคลิปโปรโมทที่ทางเกมแนะนำระบบเพชรให้ดูด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ